ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในโมดูลที่ สิบ นะคะ เป็นเรื่องของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์และการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ตอนด้วยกันนะคะ ได้แก่ตอนที่ หนึ่ง เป็นเรื่องของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ยุโรปสมัยใหม่นะคะ สอง คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่ หนึ่ง ของยุโรปสมัยใหม่นะคะ และสุดท้ายตอนที่สามนะคะ จะเป็นในเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองของยุโรปสมัยใหม่ค่ะ โดยทั้ง สาม ตอนนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้นักศึกษานะคะ เรียนรู้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เลยนะคะ สามารถที่จะเชื่อมโยงปัจจัยและผลของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ได้นะคะ สอง เลยก็คือเชื่อมโยงสาเหตุและผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งได้ และสามนะคะ ก็คือสามารถที่จะเชื่อมโยงเหตุผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองได้นะคะเรามาดูในตอนแรกกันก่อนนะคะ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ของยุโรปสมัยใหม่ค่ะ จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสองเรื่องย่อยๆด้วยกันนะคะ ได้แก่การปฏิวัติภูมิปัญญาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือมรดกจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะคะ โดยทั้งสองเรื่องย่อยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือสามารถที่จะอธิบายปัจจัยและผลของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ได้ สองนะคะอธิบายความเจริญและผลงานทางวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆได้นะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการปฏิวัติภูมิปัญญาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ อันแรกเลยเนี่ยนะคะสำหรับการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ของยุโรปสมัยใหม่เนี่ยนะคะ การปฏิวัติภูมิปัญญาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร เริ่มเลยเนี่ยนะคะ จากเดิมความเชื่อในยุคกลางที่เราได้เรียนในโมดูลก่อนหน้าเนี่ยนะคะ ก็คือความเชื่อแบบศาสนาที่ครอบงำใช่ไหมคะ ต่อมาเนี่ยนะคะ ความเชื่อแบบศาสนาก็ถูกสั่นคลอนนะคะ ตั้งแต่ประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยมีแนวคิดใหม่นะคะ เข้ามาแทนที่วิธีคิดแบบศาสนา ก็คือเรียกว่าแบบวิทยาศาสตร์นะคะ โดยใช้วิธีการสังเกตทดลองแล้วก็คำนวณนะคะ มีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะคะทำให้วิธีคิดแบบศาสนาถูกท้าทายนะคะ แล้วก็วิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ก็เริ่มเข้ามาแทนที่ เพราะเกิดนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านในยุคนี้นะคะ ประโยชน์ของความรู้แบบวิทยาศาสตร์มีมากมายเลยนะคะ ส่งผลต่อยุโรปในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรนะคะ เริ่มมีการใช้เครื่องจักรเนี่ยมามาทุ่นแรง แรงงานสัตว์หรือแรงงานมนุษย์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วยนะคะ แล้วก็ความเชื่อนะคะแบบอำนาจเหนือธรรมชาติเนี่ยก็เริ่มลดลงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางด้านการแพทย์มีการรักษาแบบนวัตกรรมวิธีการใหม่ๆนะคะทำให้คนเนี่ยมีอายุยืนยาวขึ้น นี่ก็เป็นประโยชน์ของวิทยาศาสตร์นะคะ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์หลักๆแล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะคะเรามาดูกันเลยนะคะเขาปฏิวัติด้านไหนบ้างหนึ่งเลยคือความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะคะในยุคนี้เนี่ยนะคะการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ยุคแรกๆนะคะ คนเนี่ยก็จะครุ่นคิดนะคะว่าเอ๊ะจักรวาลเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคนเราเกิดขึ้นมาได้ยังไงโลกเกิดขึ้นมาได้อย่างไรใครเป็นคนสร้างโลกนี้มันเป็นยังไงนะคะ หลักๆแล้วในอดีตจะอธิบายโดยเทววิทยาของศาสนานะคะศาสนาก็พระเจ้าสร้างยังไงแต่ละศาสนาก็ว่ากันไป ตอนหลังๆนะคะเกิดนักวิทยาศาสตร์ที่ปฏิวัติวิทยาศาสตร์ขึ้นมาก็คือเป็นนักดาราศาสตร์อย่างท่านแรกเลยเนี่ยนะคะก็คือนิโคลัสคอปเปอร์นิคัสนะคะเขาก็เอะใจว่าเอ๊ะ ดูดูแล้วจากการคำนวณของเขาเนี่ยนะคะโลกไม่น่าจะใช่ศูนย์กลางของจักรวาลแบบที่ศาสนาบอกนะน่าจะเป็นดวงอาทิตย์เขาก็เริ่มตั้งสมมติฐานนะคะทำให้เกิดการสั่นคลอนขึ้นนิดนึงคนอื่นๆก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะจริงต้องหาทางทดสอบหรือทดลองนะคะแล้วก็มีเคปเลอร์นะคะนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งก็เริ่มบอกว่าการโคจรนะคะมันมีดาวเคราะห์ดวงอื่นๆด้วยที่โคจรนะคะแล้วดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะคะโลกเนี่ยเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ก็โคจรรอบดวงอาทิตย์นี่ก็เปลี่ยนความคิดของคนเลยนะคะที่เมื่อก่อนเนี่ยโลกสำคัญมนุษย์สำคัญยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่ตอนนี้มันเริ่มมีอย่างอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะ ต่อมานะคะกาลิเลโอนะคะก็มีการใช้กล้องโทรทัศน์เนี่ยส่อง ขึ้นไปบนดวงดาวเจอองค์ความรู้ใหม่ๆเยอะมากนะคะเจอพระจันทร์เจอว่า ดาวเคราะห์ดาวพฤหัสเนี่ยมีดวงจันทร์ตั้งสี่ดวงนะคะโลกมีหนึ่งดวงอะไรต่างๆเนี้ยนะคะก็เป็นการสั่นคลอนความคิดของศาสนานะคะหรือว่าเซอร์ไอแซคนิวตันที่ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสองเลยนะคะแนวทางศึกษาวิทยาศาสตร์แบบสมัยใหม่เนี่ยนะคะเน้นการคำนวณหรือการใช้คณิตศาสตร์แล้วก็วิธีการทดลองหรือทดสอบนะคะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะส่วนใหญ่ต้องเป็นสิ่งที่เราประจักษ์หรือว่ามองเห็นไม่ได้ใช้จิตเหมือนในเรื่องของศาสนาที่แบบบางทีนั่งสมาธิเข้าฌานเข้าญาณแล้วจิตแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันนะคะวิธีการก็จะแตกต่างกันออกไป การขยายตัวของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เป็นอย่างไรคะก็ขยายตัวในยุโรปตอนแรกเนี่ยกาลิเลโอเป็นคนอิตาลีใช่ไหมคะแต่ว่าศาลที่อิตาลีตัดสินนะคะศาลศาสนาตัดสินว่ามีความผิดเพราะว่าไปสั่นคลอนความคิดของศาสนามากเกินไปทำให้ตอนหลังๆเนี่ยนะคะความเจริญทางวิทยาศาสตร์แนวคิดเนี่ยก็มาสู่อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสแทนนะคะรัฐก็สนับสนุนมากเพราะว่าเอาไปใช้ในเรื่องของการทำสงครามหรือว่าอื่นๆได้นะคะ ค่ะต่อมานะคะในเรื่องที่สองเกี่ยวกับมรดกจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะคะว่ามีอะไรบ้างที่แนวคิดวิทยาศาสตร์มอบไปให้กับมนุษยชาตินะคะหนึ่งเลยนะคะมีพัฒนาการทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ แนวคิดคณิตศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรจริงๆแล้วเป็นวิชานะคะหรือเป็นศาสตร์ที่ support นะคะการเอาไปคำนวณของไม่ว่าจะเป็นพวกนักฟิสิกส์นะคะนักเคมีหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เขาจะเอามาใช้ต่อยอดส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แนวคิดคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะมาประกอบด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลคูลัสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสองเลยนะคะมรดกที่ได้ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือกำเนิดวิชาทางด้านเคมีค่ะคนจากเดิมเนี่ยนะคะมันมีอยู่แล้วศาสตร์ที่แบบเล่นแร่แปรธาตุนะคะคล้ายๆในเอเชียบ้านเราก็จะมีการเอาธาตุนู้นธาตุนี้มาผสมกันนะคะ เกิดจากการปรุงยาเล่นแร่แปรธาตุแต่ต่อมามันก็พัฒนามากขึ้นนะคะด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์จากการทดลองทดสอบต่างๆนะคะทำให้เกิดวิชาเคมีเนี่ยแยกออกมาเลยจากการปรุงยานะหรือว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะเกิดเคมีอะไรบ้างนะคะสารเคมีเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะในยุคนี้ปัจจุบันพวกเราก็ยังใช้กันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นสีย้อมผ้านะคะหรือว่าสังเคราะห์กลิ่นพวกวานิลาเทียมเนยเทียมกลิ่นส้มกลิ่นอะไรพวกนี้นะคะอันนี้คือเกิดจากวิชาเคมีทั้งสิ้นเลยนะคะ ต่อมานะคะสามมรดกอีกอันหนึ่งคือเกิดแนวคิดจักรกลนิยมนะคะเป็น mechanism นะคะโดยเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะแล้วมนุษย์ก็เริ่มคิดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยโลกเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเครื่องจักรกล นะคะมี mechanism หรือมีกลไกคล้ายๆเครื่องจักรที่มันขับเคลื่อนหรือดำเนินไปนะคะถ้าเราศึกษาแต่ละองค์ประกอบได้เนี่ยก็น่าจะนะคะขับเคลื่อนโลกนี้ไปในทิศทางที่ต้องการได้เป็นแบบเครื่องจักรนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีสิ่งที่ได้มานะคะแนวคิดที่ได้มาสี่เลยนะคะก็เกิดการผลิตวัคซีนขึ้นมากมายเลยนะคะในยุคนี้นะคะอาจจะต่อมาจาก วิชาเคมีก็เป็นไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นวัคซีนไข้ทรพิษนะคะของเอ็ดเวิร์ด เจนเนอร์นะคะ จากเดิมเนี่ยนะคะพอเกิดโรคหรือเกิดอะไรต่างๆเนี่ยพ่อมดหมอผีนะคะก็อาจจะมีส่วนสำคัญแต่พอเข้าสู่ยุคที่เกิดการผลิตวัคซีนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะนอกจากจะลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคระบาดนะคะหรือว่าโรคต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังส่งผลให้บางอาชีพหรือว่า บางกลุ่มคนเนี่ยนะคะหมดความสำคัญลงไปเช่นพวกที่รักษาโรคแบบพ่อมดหมอผีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือเกิดการค้นพบวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะจากเดิมพิษสุนัขบ้าก็ถูกอธิบาย ด้วยแนวคิดที่ว่าเขาเพี้ยนเขาเป็นบ้าหรืออะไรต่างๆนะคะก็เกิด พอเกิดวัคซีนขึ้นก็มีคำอธิบายที่ชัดเจนขึ้นนะคะต่อมานะคะเกิดความรู้ทางด้านชีววิทยานะคะเช่น ชาลส์ดาร์วินนะคะบอกว่ามนุษย์เนี่ยนะคะมันมีการคัดสรรโดยธรรมชาติอะไรที่มันสมบูรณ์ที่แข็งแรงก็จะถูกคัดให้อยู่รอดนะคะหรือว่าเกรเกอร์เมนเดล บิดาแห่งพันธุศาสตร์นะคะก็เกิดความรู้เรื่องนี้ขึ้นพ่อตาสีดำแม่ตาสีดำผสมกันลูกตาสีดำอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นความรู้นะคะทางด้านพันธุศาสตร์ต่อมานะคะมรดกอันที่หกคือการค้นพบกระแสไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นไดนาโมสายล่อฟ้าต่างๆนะคะ หรือว่ากระแสไฟฟ้าสลับหรือหลอดไฟที่เราใช้อยู่นะคะโทมัส อัลวา เอดิสันก็คิดค้นขึ้นนะคะเจ็ดเลยมีพัฒนาการทางด้านเครื่องมือสื่อสารนะคะมีการคิดค้นรหัสมอร์สเพื่อที่จะใช้เป็นโทรเลขนะคะหรือว่าต่อมาเบลนะคะ ก็คิดค้นโทรศัพท์ขึ้นมีการสื่อสารระยะไกลมากขึ้นจนพัฒนามาถึงในยุคปัจจุบันที่เราสามารถสื่อสารกันได้ข้ามโลกทีเดียวนะคะ ในตอนที่สองนะคะเป็นเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งของยุโรปสมัยใหม่นะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยสามเรื่องย่อยด้วยกันนะคะได้แก่เรื่องที่หนึ่งสาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งนะคะเรื่องที่สองคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งเรื่องที่สามเป็นผลนะคะจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งว่าเกิดผลอะไรบ้างนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะข้อแรกเลยคือต้องอธิบายสาเหตุ ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งได้สองนะคะก็คืออธิบายพัฒนาการและการขยายตัวของการปฏิวัติอุตสาหกรรมได้และสามนะคะอธิบายผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของเอ่อการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งเนี่ยนะคะว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะคะคำว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าเขาหมายถึงการที่ใช้เครื่องจักรกลนะคะเครื่องมือทางอุตสาหกรรมเนี่ยแทนแรงงานคนหรือสัตว์ในกระบวนการผลิตนะคะอย่างเช่นจากเดิมเนี่ยใช้วัวใช้กระบืออย่างเงี้ยนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นใช้เครื่องจักรนะคะแต่เครื่องจักรเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบโมเดิร์นเป็นโดรนหรือเป็นอะไรอย่างในปัจจุบันนะคะอันนั้นก็ค่อยๆพัฒนามานะคะเรามาดูสาเหตุกันเลยนะคะสาเหตุประการแรกที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งนะคะคืออะไร ก็คือการสำรวจทางทะเลและการปฏิวัติทางการค้าค่ะ ค่ะตั้งแต่ชาติที่เริ่มเดินทางสำรวจทางทะเลนะคะไม่ว่าอย่างสมมติเช่นโปรตุเกสอย่างเงี้ยนะคะเดินทางออกสำรวจทะเลก็รู้สึกว่าโอ้โห เราสามารถที่จะร่ำรวยจากการค้าขายทางทะเลได้เลยนะมันก็เกิดแนวคิดพาณิชย์นิยมขึ้นคือมีการสนับสนุนการผลิตเพื่อการส่งออกหรือไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการส่งออกแบบเสรี นะคะ เพราะว่ามันเริ่มไปเห็นดินแดนอื่นๆนะคะ ค้นพบทางทะเลว่ามันมีเกาะนู้นเกาะนี้ที่เราจะไปเอาวัตถุดิบมา หรือเราจะไปค้าขายกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการผลิตแบบนั่ง handmade ทำมือมันก็ช้าแล้วนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่อยากจะขยายโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อที่จะ สนับสนุนแนวคิดการค้าพาณิชย์นิยมนะคะ ต่อมานะคะสองเลยคือสาเหตุนะคะก็คือเกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าแนวคิดวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มีความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทรคมนาคมใช่ไหมคะการสื่อสาร หรือว่าการเคมีการแพทย์คณิตศาสตร์อะไรต่างๆนะคะมันก็เอามา support ในการใช้เป็นเครื่องจักรกลในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก่อให้เกิดการแบ่งงานวิถีชีวิตคนก็เปลี่ยนนะคะจากที่เคยอยู่แบบชนบทก็เข้ามาอยู่ในเมืองเกิดความแออัดอะไรต่างๆนะคะสาเหตุประการต่อมานะคะก็คือแนวคิดแบบเสรีนิยมค่ะของอดัมสมิธนะคะอดัมสมิธเนี่ยก็คือเอ่อเป็นนักคิดนะคะในยุคนั้นที่บอกว่าเออแบบเป็นทุนนิยมนะคะแบบเสรีนิยมคือรัฐไม่ควรจะเข้ามาก้าวก่ายนะคะควรจะให้เขาดำเนินการแบบเสรีไปเลยนะคะต่อมานะคะอีกแนวคิดหนึ่งสาเหตุหนึ่งก็คือเสรีภาพทางการเมืองค่ะนะคะในอดีตก็จะมีแค่ชนชั้นกลุ่มหนึ่งเล็กๆนะคะที่มีบทบาททางการเมืองการปกครองนะคะแต่ต่อมาเนี่ยพวกพ่อค้านะคะหรือชนชั้นกลางที่เกิดร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มมามีบทบาทนะคะทำให้นะคะเอ่อเป็นสาเหตุหนึ่งของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเพราะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นเอ่อเป็นเหมือนชนชั้นนายทุนเป็นกำลังนะคะที่จะส่งเสริมการปฏิวัติอุตสาหกรรม และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็คือการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรที่มากขึ้นนะคะจากร้อยกว่าล้านเป็นสี่ร้อยล้านนะคะในยุโรปอย่างเงี้ยนะคะทำให้คนมันต้องการสินค้าเพิ่มแล้วจะมานั่งทำมือหรือว่านั่งทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะไม่ทันจำนวนประชากรที่มันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นระบบโรงงานก็จะมารองรับนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นสาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะแรกนั่นเองค่ะ ในเรื่องที่สองนะคะจะเป็นเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งในยุโรปสมัยใหม่นะคะโดยประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นชาติแรกเลยนะคะที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปนะคะด้วยสาเหตุหลายๆประการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางด้านแรงงานนะคะมีนโยบายต่างๆนะเช่นการล้อมรั้วที่ดินหรือว่านโยบายที่มันเอ่อ support ที่ทำให้เขาพร้อมนะคะหรือว่าความพร้อมด้านเงินทุนเช่นมีความมั่งคั่งร่ำรวยที่จะเอามาลงทุนในกิจการขนาดใหญ่นะคะต่างจากบางประเทศอย่างเช่นฝรั่งเศสที่เขาจะเน้นแบบเป็น Family เป็น Business แบบครอบครัวแต่อังกฤษนี่คือสามารถที่จะลงทุนกิจการขนาดใหญ่ได้เลยเพราะฉะนั้นเขาพร้อมมากนะคะสามเลยคือความพร้อมด้านการคมนาคมขนส่งสินค้านะคะ อังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่จริงๆก็คือติดติดทะเลอยู่แล้วนะคะเป็นเมืองท่าอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็บวกกับเจ้าผู้ครองที่ดินในช่วงนั้นเนี่ยนะคะสนับสนุนเอ่อเรื่องของการที่อยากจะ พัฒนาอุตสาหกรรมมากๆก็ช่วยกันนะคะช่วยกันสร้างถนนขุดคลองด้วยนะคะส่งผลให้เกิดความพร้อมทางด้านการคมนาคมขนส่งนะคะความสำคัญนะคะของเอ่อการใช้เครื่องจักรไอน้ำที่เข้ามาช่วยนะคะในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคะมีการ คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำขึ้นนะคะเครื่องจักรไอน้ำนี้สำคัญอย่างไรนะคะมีบทบาทอย่างไรต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมก็คือสามารถเอาไปใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรมมากๆเลยนะคะเช่นการเกษตรนะคะหรือการเดินทางคมนาคมขนส่งเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้ได้ตลอดเวลาแล้วก็ตลอดสถานที่ไม่เหมือนเดิมที่ว่าถ้าพึ่งแรงงานสัตว์อาจจะต้องแบบไม่ได้ตลอดเวลานะคะให้มันนอนบ้างหรือว่าพึ่งฟ้าฝนดินฟ้าอากาศแต่พอมาใช้เครื่องจักรไอน้ำเนี่ยเปิดเครื่องได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เกิดการรวมตัวนะคะของกลุ่มแรงงานในที่เดียวกันนะคะมีการสร้างวิศวกรแล้วก็แรงงานฝีมือนะคะมาดูผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งกันนะคะว่ามันส่งผลให้เกิดอะไรบ้างในสังคมนะคะเรามาดูแต่ละด้านกันก่อนค่ะทางด้านเศรษฐกิจนะคะการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะแรกส่งผลอะไรหนึ่งเลยคือมันส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะคะกลุ่มคนที่รวยที่เป็นชนชั้นนายทุนหรือพ่อค้าเนี่ยนะคะผู้ประกอบการเนี่ยก็จะยิ่งร่ำรวยมากนะคะในยุคนี้กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มแรงงานนะคะก็จะถูกกดขี่นะคะแล้วก็ มีความยากจนนะคะมีความเหลื่อมล้ำกันค่อนข้างสูงเนื่องจากในยุคนี้เนี่ยยังไม่ได้มีพวกสหภาพแรงงานหรือว่ามีหน่วยงานที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วยซึ่งก็อยู่ที่ความเมตตาของนายทุนผู้ประกอบการนะคะว่าจะใช้แรงงานวันละกี่ชั่วโมงแล้วในยุคนี้ก็ยังมีการใช้แรงงานเด็กอะไรต่างๆคือมันยังไม่ได้มีกฎอะไรต่างๆออกมาอย่างชัดเจนนะคะ สองเลยคือเกิดการพึ่งพาระบบเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะคะพึ่งพากันเพราะว่าบางทีเดินเรือออกไปค้าขายกับประเทศอื่นนะคะก็ต้องไปพึ่งพากันไม่ได้เหมือนกับอยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองเหมือนในอดีตแล้วนะคะ ต่อมานะคะผลทางด้านการเมืองการปกครองเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเกิดลัทธิล่าอาณานิคมค่ะหลังจากที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยผลิตของได้เยอะนะคะทำยังไงอยากจะขายนะคะประเทศตัวเองแบบใช้ไม่ไหวแล้วนะก็ต้องไปขายที่อื่นหรือต้องการวัตถุดิบเอามาผลิตในโรงงานล่ะแต่บ้านเราหมดแล้วก็ต้องไปหาจากแหล่งอื่นๆนะคะช่วงนี้เองนะคะก็เกิดลัทธิล่าอาณานิคมขึ้นนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นที่หมายตาอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีเครื่องเทศมีของป่ามีทรัพยากรป่าไม้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ ต่อมานะคะผลทางด้านสังคมแล้วก็วัฒนธรรมเกิดอะไรขึ้นคะนะคะผลทางด้านสังคมและวัฒนธรรมคือล่มสลายไปเลยนะคะเกษตรแบบพอเพียงหรือแบบพอยังชีพก็เข้าสู่แนวคิดแบบการค้าไปเลยนะคะสองเลยนะคะเกิดการสูญหายของหัตถกรรมท้องถิ่นในยุโรปช่วงนั้นนะคะงาน handmade งาน craft งานอะไรอย่างงี้ก็ก็สูญหายไปเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเข้าสู่การผลิตแบบโรงงานซึ่งราคาถูกกว่าแล้วก็ได้เยอะแล้วก็เร็วกว่านะคะสามนะคะเกิดสังคมเมืองนะคะสังคมเมืองเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างที่พวกเรารู้กันนะคะชุมชนแออัดนะคะมลภาวะมลพิษต่างๆนะคะขยงขยะมลพิษทางเสียงก็จะเกิดขึ้นนะคะเป็นสังคมเมืองซึ่งเกิดหลายจุดมากๆในการในเมืองที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะๆค่ะ ในตอนที่สามเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองของยุโรปสมัยใหม่นะคะประกอบไปด้วยเรื่องแรกนะคะสาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองเรื่องที่สองพัฒนาการของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปนะคะแล้วก็เรื่องที่สามค่ะเป็นผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่สองนะคะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะที่จะต้องศึกษาดังนี้นะคะข้อแรกนะคะสามารถอธิบายสาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองได้ ข้อที่สองนะคะสามารถอธิบายพัฒนาการของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองได้ แล้วก็ข้อที่สามนะคะสามารถอธิบายผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่สองได้ค่ะ เรามาดูนะคะสาเหตุก่อนนะคะของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองสาเหตุมันเกิดจากอะไรทำไมถึงมีการ ปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมาอีกจากระยะแรกมาเป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะสาเหตุนะคะเขาก็แบ่งหลักๆเป็นสาเหตุจากปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกนะคะปัจจัยภายในเองเนี่ยก็คือยุโรปเนี่ยมีความพร้อมมากเลยนะคะทางด้านทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรมนุษย์นะคะทรัพยากรคนนะคะหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติหรือว่า แรงงานทุนอะไรต่างๆเนี่ยเขามีความพร้อมนะคะด้วยตัวเขาเองภายในนะคะทำให้เขาสามารถที่จะก้าวไปสู่การ พัฒนาประเทศต่อไปนะคะปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่สองนะคะแล้วก็สำหรับปัจจัยภายนอกนะคะเกิดอะไรเกิดแหล่งผลิตและระบายสินค้าในอาณานิคมที่มันเริ่มเยอะนะคะหลังจากที่เขาล่าอาณานิคมอะไรต่างๆใช่ไหมคะเขาก็มีแหล่งผลิตแล้วก็แหล่งระบายสินค้าเนี่ยเยอะขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าต้อง มากไปกว่านี้แล้วแหละนะคะตอนนี้มันมีหลายๆภูมิภาคนะคะที่ต้องการสินค้าของเขาอย่างเช่นในประเทศไทยเองเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเราก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าวใช่ไหมคะทานปลาทานข้าวเป็นอาหารหลักนะทีนี้เนี่ย สินค้าอุตสาหกรรมที่เข้ามานะคะอย่างเช่นในยุคนึงเนี่ยปลากระป๋องเข้ามาโอ้โหเป็นของไฮโซนะคะของบ้านเราเพราะว่าเรากินปลาแบบจับขึ้นมากินอันนี้พอเป็นสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย เข้ามาตั้งโต๊ะพวกไฮโซกินเลยนะคะในยุคแรกๆปลากระป๋องเป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอมันกระจายไปทั่วคนเริ่มนิยมปัจจุบันเป็นไงคะ ปลากระป๋องนี่ก็เป็นเหมือนอาหารชนิดที่แบบกระจายทั่วไปเลยนะคะอันนี้เป็นแหล่งผลิตแล้วก็ระบายสินค้าในช่วงนี้นะคะ ต่อมาลักษณะเด่นๆของมันเลยนะคะในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองนี้นะคะต่างจากยุคแรกยุคแรกเนี่ยจะใช้พวกไอน้ำใช่ไหมคะที่เราบอกกันไปว่าเป็นเครื่องจักรไอน้ำแต่ยุคนี้เนี่ยเริ่มประดิษฐ์เครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะพวกปิโตรเลียมนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นเป็นความต่างนะคะทำให้ที่เรียกว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองนะคะ เรามาดูนะคะว่าพัฒนาการของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างในแต่ละด้านของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองนะคะด้านแรกด้านการคมนาคมขนส่งพอเราเปลี่ยนจากเครื่องจักรไอน้ำนะคะเป็นมาใช้เชื้อเพลิงแบบน้ำมันนะคะพวกปิโตรเลียมเนี่ยก็เกิดนะคะการผลิตอะไรที่มัน ใช้เครื่องยนต์เนี่ยเยอะขึ้นมากๆนะคะแล้วก็แพร่กระจายสู่จากที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นผู้ประกอบการหรือกลุ่มชนชั้นบางชนชั้นตอนนี้เนี่ยคนทั่วๆไปเริ่มพบเห็นหลากหลายมากขึ้นแล้วก็ได้ใช้งานนะคะเช่นมีรถยนต์ขนาดเล็กนะคะของ Ford นะคะ Ford นี่เป็นรถยนต์รุ่นแรกๆเลยนะคะหน้าตารุ่นแรกๆอาจจะเหมือนเกวียนนะคะแต่ว่ามีล้อมีเครื่องจักรอย่างเงี้ยนะคะมีการประดิษฐ์เครื่องบินนะคะโดยสองพี่น้องตระกูลไรท์นะคะเครื่องบินซึ่งก็พัฒนาจนมาเป็นเครื่องบินในปัจจุบันนะคะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะคะต่อมาพัฒนาการความก้าวหน้าทางด้านการผลิตนะคะสารสังเคราะห์ทางเคมีนะคะอย่างวิลเลียมเฮนรี่ก็ผลิตพวกสีย้อมผ้าจากสารเคมีการสังเคราะห์อะไรพวกนี้ต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมานะคะต่อมาพัฒนาการด้านที่สี่นะคะก็คือระบบทุนนิยมอุตสาหกรรมแล้วก็ระบบทุนนิยมการเงินนะคะมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ๆเยอะเนี่ยมันทำให้เกิดระบบทุนนิยมแบบอุตสาหกรรมนะคะก็เกิด พัฒนาการทางด้านการเงินทางด้านการธนาคารอะไรต่างๆอันเนี้ยก็เป็นพัฒนาการทางด้านต่างๆที่เกิดขึ้นในการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองค่ะพัฒนาการนะคะ ในในภาพรวมเนี่ยนะคะ ปประเทศฝรั่งเศสนะคะแต่ละประเทศนะคะอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยพัฒนาการมันมันไม่เท่ากันนะคะด้วยสภาพปัจจัยต่างๆทั้งภายในและภายนอกประเทศเองนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นในฝรั่งเศสเนี่ยนะคะจะมีการเติบโตหรือพัฒนาการอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ช้ากว่าที่อังกฤษนะคะที่บอกฝรั่งเศสเนี่ยมีความเป็น Family Business ค่ะทำเป็นแบบในครัวเรือนเขาเป็นสไตล์นั้นนะคะต่อมานะคะ การคมนาคมนะคะ อย่างของฝรั่งเศสก็ยังไม่ค่อยดีเท่ากับที่อังกฤษถูกพัฒนานะคะ หรือว่าอย่างในเยอรมันเองเนี่ยนะคะก็มีการพัฒนาปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งนะคะมีความพร้อมนะคะตอนหลังเนี่ยสูงมากนะคะ อุตสาหกรรมส่วนใหญ่ของเยอรมันที่พัฒนาที่โด่งดังมาก อย่างในปัจจุบันก็ยังมีชื่อเสียงอยู่ก็คืออุตสาหกรรมหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธสงครามรถถัง หรือว่าเป็นเหล็กกล้าอะไรพวกนี้นะคะ เนื่องจากเขามีทรัพยากรมีเทคโนโลยีมี บุคลากรที่พร้อมทางด้านนี้นะคะ แต่ละที่ก็จะพัฒนาการไม่เท่ากัน ผลของการพัฒนาหรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่สองของยุโรปสมัยใหม่นะคะ ว่ามีผลอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นในสังคมนะคะะจากช่วงแรกๆนะคะ กลุ่มคนที่ได้ใช้วิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีอาจจะมีกลุ่มคนเฉพาะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ ผลของมันก็คือกระจายไปสู่กลุ่มคนที่กว้างขึ้นนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านในครัวเรือนนะคะ เหมือนกับหลายบ้านจะเริ่มมีอุปกรณ์ไฟฟ้าพื้นฐานหรือเบสิกนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือเหมือนในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยชัดมากนะคะว่า แทบจะทุกบ้านเลยนะคะ ทั่วโลกเลยก็ โทรศัพท์ โทรทัศน์ใช่ไหมคะตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยเริ่มจะมีมากขึ้น อย่างในปัจจุบันบางบ้านก็อาจจะเอ่อเริ่มมีเครื่องล้างจาน หรือว่าไอ้ robot หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้ให้ แต่ในอดีตนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าพื้นฐานที่มันแพร่กระจายเข้าสู่กลุ่มคนทั่วไปนะคะมากขึ้นนะคะ ผลประการที่สองเลยนะคะก็คือเกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มชนชั้นกรรมาชีพนะคะกลุ่มชนชั้นกรรมาชีพคืออะไรนะคะก็คือกลุ่มชนชั้นแรงงานนั่นเองนะคะ กลุ่มชนชั้นนี้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างไรนะคะเนื่องจากตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะแรกๆเนี่ยนะคะส่งผลให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำมาเรื่อยๆอย่างที่เรียนไปนะคะเกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจกลุ่มคนกลุ่มนี้ถึงจุดจุดหนึ่งถึงวันหนึ่งก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เขาเนี่ยก็เป็นแรงงานที่สำคัญที่มาช่วยพัฒนาระบบอุตสาหกรรมหรือระบบเศรษฐกิจของประเทศแต่เขาถูกกดขี่ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงการทำงานที่พักอาศัยนะคะหรือว่าค่าจ้างค่าแรงหรือสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยนะคะไม่ได้ ตอบรับดีเท่าที่ควรเขาก็มีการรวมกลุ่มกันของกลุ่มชนชั้นกรรมาชีพนะคะกลุ่มแรงงานเนี่ยนะคะแล้วก็มีการประท้วงนะคะมีการเดินขบวนกันในหลายๆประเทศนะคะอย่างเช่นในประเทศอังกฤษเองหรือในประเทศเยอรมันเองก็มีนะคะกลุ่มคนกลุ่มเหล่านี้ที่ออกมาต่อต้านหรือว่าเรียกร้องต่างๆส่งผลอะไรนะคะก็ส่งผลให้เกิดนะคะนโยบายรัฐสวัสดิการขึ้นนะคะหรือว่า ส่งผลให้เกิดสังคมแบบคอมมูนนะคะหรือแบบเป็นสังคมในอุดมคติที่แบบจะต้องกระจายรายได้ให้เท่ากันนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์นะคะที่สนับสนุนแนวคิดของกลุ่มนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ผลที่ตามมาจากการเรียกร้องของกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็เกิดสหภาพแรงงานขึ้นนะคะ สหภาพแรงงานก็จะดูแลสวัสดิการของกลุ่มคนเหล่านี้จะสังเกตได้ว่าปัจจุบันเนี่ยพัฒนามาจนถึงที่ว่ามีสวัสดิการใช่ไหมคะมีเงินชดเชยมีกำหนดชั่วโมงการทำงานกำหนดอายุด้วยนะคะว่าต่ำกว่าเท่าไหร่ใช้แรงงานเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จะดีมากขึ้นแล้วนะคะ ผลข้อสุดท้ายนะคะก็คือเกิดการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจและก็การเมืองระหว่างประเทศค่ะ หลังจากที่โหอุปกรณ์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเหล็กกล้าอาวุธนะคะเออมันพัฒนาคนก็เกิดแต่ละประเทศเกิดการสั่งสมความมั่นมั่งคั่งแล้วก็อาวุธที่ทันสมัยนะคะซึ่งนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งต่อไปนะคะเพราะว่า แต่ละประเทศก็อยากจะรวยขึ้นอยากจะเป็นใหญ่ขึ้นนะคะอยากจะเอ่อเป็นเจ้ามหาอำนาจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผลจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีอุตสาหกรรมบางอย่างเราก็ไปทำสงครามไม่ได้นะคะมันก็เป็นการ support ให้เกิดสงครามขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นผลค่ะ